กูไม่ออกเลยวะ
กูออกหมดเลย เนี่ยมึงแต่งตัวงั้นน่ะมันเลยไม่ออก
อ๋อ <laughs> ตั้งแต่ตัวมึงใช่ไหม
มึงดู เออแล้วดูลายกูด้วย
โอเค
ลายพอยต์เนี่ยมันรู้แล้วว่าของมันแท้แน่นอนใช้ได้ของจริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มึงโกอยู่ปะนี่
โกอยู่โกอยู่
เอาไอ้ซัด ความเฮี้ยทะลุหมดแล้ว
<laughs>
เฮี้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้ซัด
เงินแดง กูต้องไปขายยาใช่ไหมเฮ้ยไม่มีเงินแดงเลย
ไปเก็บยาไว้ไหม
ไหนแล้วแบ็คมึงอ่ะไหนดู
ลุงทอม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 
แบ็คมึงอ่ะ
ไอ้ยก้องมาช่วยกูขายยาดิ
ได้แล้วเพื่อนไปดิ
ไปดิ10 ขวดเองจะได้มีเงินทำเอาไอ้กระสุน
ไปดิ
ในแก๊งเรา พักชีอยู่ป่ะครับ
ไอ้ก้อยเปลี่ยนชุดก่อนนะ
ไปไหนกันพี่ไปไหน
ขายยาขายยา
ใช่เหรอ
ได้ครับลุงทอมได้ครับ ทำไม่ได้ครับ
<laughs> นั้นนัว
หัวเราะว่า
<laughs> แต่งตัวเหี้ยอะไรอะครับ
ส่งมาแล้วส่งมาแล้วในดิส เพิ่งทำลงเมื่อกี้เลย โคตรเฟี้ยว เฮ้ยมึงเลยหรือเปล่า
เฮโด มาเชเต้มาเชเต้สก็อตมาเชเต้ แก๊งวัว โทรหากฐินกันเดี๋ยววะโดนอยู่ปะวะ ไม่รับโทรศัพท์ด้วยนะโคตรแสบเลย ไปไหนเลยไม่รับโทรศัพท์ด้วยแสบที่ไหน พี่กฐินส่งมาอ้าวลงแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีคนดูจากเพจมู่ด้วยนะครับมู่เดส สวัสดีครับผมอ๋อแสดงว่าไปแล้วน่าจะนอนแล้วล่ะ ไอ้โทนี่ก็ไปแล้ว เหลือแต่น้อนวัวดิ คือแบบว่าแม่งไม่มีกระสุนเล่นแล้วแม่งอึดอัดชิบหายเลย ลงแล้วค่ะสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสก็อตใจร้ายทำเรื่องกระถิ่นลงคอ มันเป็นงานครับมันเป็นงาน <laughs> มันเป็นงาน หยอกหยอกหยอกเป็นงานเป็นงานครับเป็นงานจริง แรงเลย เชี่ยกูจะหลุด
เอออากาศมันร้อนอากาศมันร้อน ปลอมยังไงให้เป็นกูวะก็เป็นกูอยู่ดีนะ เห็นยังเห็นคลิปยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วจะได้เขาเท่ มาเล่น TikTok
ไปเรื่อง TikTok ไปเรื่อง TikTok ซ่อมรถยังเนี่ย
ยัง นี่แต่ให้โคตรแรงเลย
เอายามาดิ
เดี๋ยวต้องไปเอายาที่ตู้คุณดูดิขนาดยังไม่ซ่อมนะยังแรงเลย
เลเบลอ่ะ
ไอ้เหี้ยถ้าเลเบลถ้ามันจูนได้นะกูบอกเลยจะหลวดทางตรงจะจัดเลยคันเนี้ย
มีข้าวบ้านในเลเบลอ่ะ
ข้าวเหรอ
กูจะ cast ไอ้เหี้ยกับ cast
ไม่มีว่ะ เลเบลไม่รู้อ่ะต้องไปดู
เลยไปขอคนในเลเบลก็ได้วะ ขอปุ๊บ
โทนี่นะ
ป้าเสาร์อาทิตย์ท้องเป็นรูอีก
เขาไม่ใจร้ายหรอกมั้ง
ไม่ใจร้ายก็เฮียแล้วกูโดนมันทั้งแล้วยังไม่โดนนี่หว่าวันนี้ยังแต่เกือบมึงเนี่ยมันมาฮีโร่ของกู
ถูกป่ะเพื่อน
กูเพิ่งกดทีเดียวนะเว้ยเคสอะไอ้เหี้ยมึงมาเลยอะ
ไม่กูกำลังจะได้อีกเคสนึงแต่คือกูเห็นเพื่อนอะไป4 คันใช่ไหมกูก็ตกลงกับไอ้แวนว่าไอ้แวนเดี๋ยวไปอีกเคสนึงมันไม่มีคนไป ขึ้นมาปุ๊บ
กูเหลือ5 นาทีอะ ประเด็นคือกูหลอกมันด้วย เนี่ยผมไม่ได้กดเคส
ตอนแรก กูว่าเฮ้ยมันยืนทำเหี้ยอะไรวะยืนแอคทำไมวะ
กูบอกเขาว่าอะไรวะผมอะไม่กดเคสหรอก ยังไงก็ผมแค่เปย์ผมไม่มีอะไรเลยมันก็กูบอกให้แม่งไปดูบุหรี่แอคยืนบนเขา
กูก็มันยืนทำเหี้ยอะไรวะ ตอนแรก GPS มันเด้งมาแล้วกูก็กดอีกทีนึงแล้วก็เอ้ยทำไมมันไม่ขยับวะ คือไอ้แวนกูคุยไอ้แวนบอกว่ามันน่าจะปล่อยพี่ว่ามันไม่น่าปล่อยนะมันน่าจะซ่อมรถหรืออะไรสักอย่าง โยนรั่วเลยนะ
โอ้ยขอข้าวดิขอเฮ้ยทำไมเขาใส่ชุดแก๊งกันวะ
หลอดเหลือครึ่งหลอด
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อมึงต่อให้เขากูรู้
ใครที่ได้ออกไปอ่ะ ออกไปเลย
มีใครมีข้าว
ได้เราออกไปเลยได้เราออกไป ไม่มีครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ
ได้ครับ
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับ <laughs> ตีกันอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
เลขอะไร
ใช่ครับ
43 43
โคตรเดือด
43ให้ไปแล้ว
เรื่องมันมาหาไม่ได้หาเรื่องนะ
เอาเรื่องมาหาเหรอ
359 359
132ครับ132
ได้แล้วออกไปนะใครได้
เลขอะไรนะทะเล
1
โห
หลงรักสาวพัทยา
ใช่ เธอนั้นสวยยิ่งกว่าดารา
ฉลามยาว
ไป
หลงรัก
ถึงมาว่าดูไว้ เขาไม่รู้หรือเปล่าครับว่าคนที่มีแหวนนะไม่ได้อยู่ดูไว้อยู่จันทร์อังคาร
มันอยู่เลนดีป้า A4 อ่ะใช่ป่ะ
ใครนะ
A4 อ่ะ
คนไหน
เลนลีฟใช่ป่ะ
ใช่
อยู่บ้านแล้วมั้ง
เลขอะไร
โอเค
218ครับ
39ด้วยครับ
225ครับ
แวน157ครับที่ชุบ
225ครับ
313
39ครับ
เลขอะไร
157ครับที่ชุบ
ใครอะชาเขียวเหรอ
ครับ
เลขอะไรนะ
157ครับ
ชาเขียวมีข้าวปะ
140
คนไหนอะ
ครับ
พี่เอง225
เลข
225
ฟอกเลขอะไร
ขอบคุณครับ
140
ใครนี่ ใครอะ
ไม่
พี่เองน้องพี่เอง
ฮะ
เองใคร
สก็อต เอา
ไม่ใช่แล้วชาเขียวอะดิ
พ่อ
ฮะ
พ่อเห็นรถกาชายอ่ะ
ไอ้ก้อนเลขอะไร
แล้วก็ชายเป็นไงไอ้เหลี่ยม
แต่งตัวเหี้ยอะไร
ผมจะรั่ว
19 19
162
ได้หมดแล้วใช่ปะ
อันนึง
ไปครับเกาะ
เอายามาด้วยเอายามาด้วยขายหมดเลยล็อตเดียวเลยเอามาคนละ10 เม็ด
ไอ้เหี้ยกูมีแค่10 ขวด มีแค่นี้แหละเพื่อน
พ่อ
ไม่รู้อ่ะมีแค่นี้แล้วมึงมีป่ะ
แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
เออก็ขายไปก่อน มันต้องไปโพอ่ะกูมีแต่เนี่ยมันต้องไปจุดโพอ่ะมึงรู้ปะล่ะ
มึงยังไม่ซ่อมรถอีกเนาะจะลก
ไม่มีตังค์ เดี๋ยวค่อยไปซ่อมจุดขาย เมื่อกี้กูไปขอข้าวมันมามันไม่รู้มันนึกว่ากูอยู่แก๊งมัน
โอเคเดี๋ยวกูทำคลิปให้เมียแป๊บนึง
<laughs> ผมเห็นเขาเรียกชาเขียวก็เลยเรียกชาเขียว อย่าเลือกอะ กาชารอบนี้รถอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ อยู่กับเพื่อนซ่อมรถก่อน อ๋อ โทฟี่ทรัค200กิโลความเร็ว200ต่อชั่วโมงก็นี่มีบัตรประกันอยู่เลยเนี่ย ตัวคอนของเหมือนเดิมหมดเลยเปลี่ยนแค่รถ ก็ขายดิ ในกาชามันเป็นรถ200โลอ่ะรถทำงานว่ะ
เฮ้ยก็ดีนะก็ดีนะ
ใช่เหรอ เอาไปทำเหี้ยอะไร 200โล
สองร้อยโลนี่ลอง200 โลนี่ส่วนใหญ่มันอันนั้นนะเว้ย มันเป็นรถประมูลนะแต่อันนี้มาก็คนทำงานชมชอบทำงานน่าจะถูกใจเลยล่ะ
แต่ไม่ใช่กู
แต่ก็ไม่ใช่กูเหมือนกันอะ
ก็คือกาชามันมาวันที่1ใช่ไหมพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เออมึงช่วยหาบัตรประกันให้กูหน่อยดิเพื่อนถ้าได้บัตรประกันน่ะ กูจะไม่ต้องแบบเทรดได้มาเลย ไหนละแบ็คมึงล่ะไหนพวกตัวแบ็คมึงอ่ะ
บัตรผู้เล่นใหม่บัตรผู้เล่นใหม่มันอยู่กี่วันวะเดือนหนึ่งเหรอ
กูออกละสามอัน
เฮ้ย <laughs> ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เฮียผีหลอก เฮ้ยมึงเล่นเฟซไอซีป่ะเนี่ย
ไม่เล่นเล่นทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยโทนี่ก็เล่นนะ
เออปล่อยวัยรุ่นมันเล่นไปเถอะกูแก่แล้ว <laughs> ล้อไอ้เหี้ย ใช่พรุ่งนี้เราเล่นเฟสครับ กูไม่ออกเลยวะ
กูออกหมดเลย เอามากูเหลืออันนึง กูเหลือคนเดียว เนี่ยมึงแต่งตัวงั้นน่ะมันเลยไม่ออก
อ๋อ <laughs> ต้องแต่งตัวมึงใช่ไหม
มึงดูเออแล้วดูลายกูด้วย
โอเค
ลายพอยต์เนี่ยมันรู้แล้วว่าของมันแท้แน่นอนใช้ได้ของจริงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไอ้เชี่ยนี่หัวเราะอร่อยที่ไหนเลย ตำรวจไม่ไล่อ่ะมีคนตีกันเหรอวะ ตรงไหนวะอ๋อข้างหน้า อ๋อตัวแอบแซบเลยเหรอเฟสไอซี เอาอีกเหี้ยราชายาปลอมอีกแล้วกู ขายไม่ออกสักขวด
เชี่ยไม่ออก
กูยังไม่ออกเลยสักขวด เฟซ IC ลงรูป OC แล้วเฟซ IC นี่เขาลงรูป OC กันเปล่าวะ
มีจะมีส่วนของ OC ด้วย
เจ็ดเค
แบบเปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เฟซนัดเดทเหรอ
ไอเกียร์ก็เล่นนี่
เล่นกันเยอะแต่กูไม่ได้เล่นน้องๆมาเล่นกัน
ผมไม่ต้องเล่นแล้วตอนเนี้ย ต้องตามเทรนหน่อยดิ
โอ้ยแค่เพจกูก็ตอบไม่ทันแล้วเนี่ย
มันจะมีเพจอะไรนะนัดจุ่ม OC อ่ะ
<laughs> นัดถูกสิ เฮ้ยกูจะไม่ออกเลยเหรอ
กูหมดละ
มึงเอาไปขายไปกูหงุดหงิดว่ะ
ศพมึงมาขายหรือให้กูขายเนี่ย ฮะ
<laughs> มันเป็น character กูไว้เพื่อนขายไม่ออกอ่ะ มึงรู้จักราชางานดำไหมมึงรู้จักไหมหลงพี่หลง
อ่าฮะ อ่าฮะ
กูก่อนกูราชายาปลอมไอ้เหี้ย
อะไรเหรอ ถ้ากูไม่ออกมากดต่อเลย เออกูหมด
<laughs> ขายคนเดียว
กูคนเดียวเลยไอ้เหี้ย มึงโกอยู่ปะนี่
โกอยู่โกอยู่
เอาไอ้ซัด ความเหี้ยทะลุหมดแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่บอกไอ้สัตว์จบ OC เฉยไอ้เหี้ย
แล้วกูจะบอก <laughs>
ไม่ใช่กับเรเบล
เออกับเลเวลกัน
หมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้วหมดแล้ว